ลุงกินเส้นอะไรดีครับ
เส้นหมี่มหาสมุทร
รู้จักแต่ทะเล
จะบอกให้เจ้าหนูนี่คือความรู้มหาสมุทรอ่ะมันจะกว้างกว่าทะเลมันก็จะแคบลงมา
อืมเป็นแบบนี้นี่เองแล้วสมุดอะครับ
ส่วนสมุดก็เอาไว้จดไง เฮ้ยตลกอยู่ได้กำลังสอนนะเนี่ย
ราดหน้าร้อนๆเลยวันนี้ขายนมเย็นด้วยนะทำสดๆใหม่ๆไม่ต้องกลัวท้องเสียน้ำแข็งก็พร้อมแล้วรอเจ้าอ้วนกลับมาก็เปิดร้านได้เลย
โอ้จัดโต๊ะเสร็จแล้วลืมกวาดพื้น เดี๋ยวไปถามคุณย่าพร้อมเปิดร้านหรือยัง สวัสดีครับคุณย่าพร้อมเปิดร้านหรือยัง
สวัสดีครับพร้อมลูกรับออเดอร์ได้เลย
ครับ
อ้าวเจ้าอ้วนรู้เหรอว่าขายอะไรลูก
เออวันนี้เราขายอะไรครับ
อ้าวแล้วรีบไปทำไมอ่ะ ราดหน้ายอดผักรวมเห็ด
ราดหน้ายอดผักรวมเห็ด
เครื่องก็มีตามนี้นะจำเอาไว้ลูก
อ๋อจำก่อนมีกรอบเส้นหมี่เส้นใหญ่
น้ำอย่าลืมลูกนมเย็น
นมเย็นแสนอร่อยทั้งหมดใส่สมอง หนูไม่พลาดแล้วครับหนูจำได้แล้ว
ชีวิตมันต่อแต่โทรศัพท์ก็เปิดไม่ติด โอ้ยไม่น่าซุ่มซ่ามทำหล่นเลย ตังค์ก็เหลือแค่ห้าบาท เวรกรรมทำกันได้ หิวข้าวด้วย โอ้ยกว่าแม่จะโอนเงินมาให้ก็เดือนหน้า ไม่มีตังค่าซ่อมโทรศัพท์อีก อาชีพเสริมอาชีพเสริมต้องทำอาชีพเสริมคิดสิติ้งนองเฮ้ยคิดออกแล้วทำงานอะไร อยู่ไม่ได้แล้วเว้ยเหลือแค่ห้าบาท
แยมโลอยู่บ้านเปล่า แยมโลมันนั่งอ้วนอะไรตรงนี้อ่ะ ว่าไงมันนั่งอ้วนอะไรคนเดียวเนี่ย
โอ้ยคำก็อ้วนสองคำก็อ้วนข้าไปอ้วนบนหลังคาบ้านเองหรือไง
ไปโมโหใครมาเนี่ย หิวอ้อยใช่ไหม
สรุปคือจะให้ข้าเป็นช้าง
ไม่ใช่หมายถึงน้ำอ้อยกินเย็นๆแล้วชื่นใจ
เอ็งคิดอย่างนั้นเหรอ เออแล้วไม่ไปหาเทนนิสเพื่อนรักเองเหรอวันเนี้ย
เออลืมเลยชวนมันไปกินข้าวกันไหม
อืมก็ดีนะข้าก็หิว เคาะประตูก่อนเดี๋ยวมันหาว่าเราไม่มีมารยาท เทนนิสอยู่ห้องเปล่ากินข้าวกัน
เฮ้ยทำไมมันเงียบจังอะ
เฮ้ยว่าไงอยู่เปล่า ไม่ตอบข้าเข้าไปเลยนะ ไม่อยู่ในห้องหรอ ห้องน้ำมีเปล่า
ไฟก็ปิดอยู่นะ ไม่อยู่ หรือว่าไปร้านติน
หรือว่ามันจะโกรธที่เราให้มันจ่ายค่าข้าวครั้งที่แล้ว
เออ ก็น่าคิด
ตินเพื่อนรักหวัดดี
จะมาไม้ไหนเนี่ย
เฮ้ยอย่าพูดแบบนั้น
กินอะไรอ่ะวันเนี้ยคุณย่าเขาขายราดหน้านะ
เฮ้ยราดหน้าด้วยเหรอ มีห้าบาททำไงดีอะตินอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยทำงานคนเดียวเหนื่อยไหมช่วงเนี้ยของก็ไม่ว่าง
คนทำงานอ่ะมันก็เหนื่อยหมดแหละทำได้
เฮ้ยทำไม่ได้หรอกคนเดียวอ่ะมันเมื่อยรับสมัครพนักงานพาร์ทไทม์ช่วยทำสิ
เขาจ้างกันชั่วโมงละเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวนี้
ชั่วโมงละห้าร้อย
เฮ้ยไม่มีหรอกแค่ร้านขายข้าวข้างทางใครจะไปจ้างไม่จ้างหรือไม่จ้างห้าร้อยมันแพง
ตินเอาหัวนี่ ฟังแล้วเหยียบไว้เลยนะถ้าจ้างค่าชั่วโมงละยี่สิบพอ
เหยียบทำไม
เป็นความลับดิอย่าให้ใครรู้
แล้วนึกยังไงมาทำงานปกติเห็นขี้เกียจนะบอกมาหน่อย
ก็สองงูพิษดิจำได้ไหมวันนั้นอ่ะให้ค่าจ่ายค่าข้าวให้เหลือตั้งแค่ห้าบาท
จำได้จำได้วันก่อน
หยุดขำคนไม่มีตังค์มันเครียดนะเฮ้ยตินช่วยหน่อยนะ
อ่าอ่าแต่เราไม่มีตังค์ให้หรอกนะถ้าทำงานอ่ะให้กินฟรีหนึ่งชาม
แถมตังค์ด้วยไม่ได้เหรอ
ไม่ จะเอาไม่เอาสามสองหนึ่ง
ดิว
ตามนี้นะข้าวฟรีหนึ่งชาม
โอเค
เริ่มงานได้เจ้าหนู
ค่ะบอสสั่งการมาได้เลย
งานแรกนะถ้าลูกค้ามาไปรับออเดอร์แล้วไปสั่งคุณย่า
ค่ะ เชิญนั่งตรงนี้เลยค่ะ
เอ้าเธอไม่ใช่เจ้าของร้านนี่
เอาเป็นเด็กฝึกงานค่ะ
เออดีเด็กสมัยนี้รู้จักทำมาหากิน วันนี้ขายอะไรล่ะ
ยังไม่รู้เลยค่ะ เอ้าเดี๋ยวหนูไปถามให้นะคะ
สอบตกแล้วตั้งแต่เริ่มต้น ขายอะไรก็ไม่รู้
ขอประทานโทษด้วยค่ะเดี๋ยวไปถามให้นะคะ
รีบๆเลยหิวแล้ว
ค่ะ
ง่วงนอนหรือเปล่าเนี่ยเรา
ไม่ทราบว่าขายอะไรคะคุณย่า
อ่ะก็เธอมายุ่งอะไรที่ร้านฉันเนี่ย
เด็กฝึกงานคนใหม่ค่ะวันนี้
จะอ้วนก็จ้างเหรอย่าไม่มีตังค์ให้นะ
ทำด้วยใจไม่หวังสิ่งตอบแทนค่ะ
เออดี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 
วันนี้ขายอะไรคะจะไปบอกลูกค้า
ตามนี้เลยราดหน้ายอดผักรวมเห็ด
ขอบคุณมากค่ะ ทราบเรื่องแล้วค่ะขายราดหน้ายอดผักรวมเห็ด
แล้วทำไมต้องพูดแบบนี้
มารยาทที่ดีของพนักงานต้อนรับค่ะ
เอาราดหน้าทะเลมาจานหนึ่ง
เอาเส้นอะไรคะ
หมี่กรอบ
ถ้าไม่กรอบได้ไหมคะ
อ่ะนี่กวนฉันเหรอ ข้อที่สองก็ไม่ผ่านและพนักงานต้อนรับ กวนลูกค้าได้ยังไง
ก็หนูถามไว้เฉยๆเผื่อเส้นทอดนานแล้วมันไม่กรอบ
เออก็แล้วไปราดหน้าหมี่กรอบทะเลมาจานนึง
รับทราบค่ะ
เอาน้ำมาด้วยนะ
ได้ค่ะ คุณย่าคะราดหน้าหมี่กรอบทะเลหนึ่งชาม น้ำด้วยค่ะ
ไปรอก่อนเลยเดี๋ยวจัดให้
ค่ะ
เป็นอันเรียบร้อยหนึ่งชุดอ้าวเด็กฝึกงานไปเสิร์ฟลูก
โอเคค่ะ
ถือดีๆนะคะ
ได้แล้วค่ะคุณป้า
คุณพี่ก็พอจ้ะเนี่ยข้อที่สามเธอก็ไม่ผ่านแล้วว่าฉันแก่ ขอช้อนด้วยเครื่องปรุง
อืมยากเหมือนกันนะเนี่ยทำงาน
ข้อที่สี่วางของใส่ลูกค้าก็ไม่ผ่าน ยิ่งพูดยิ่งทำไม่ผ่านทั้งหมดไปเรียกเจ้าของร้านมา
ขอประทานอภัยด้วยค่ะ ข้อมือหนูมันเจ็บก็เลยต้องวางแรง
ฉันสั่งน้ำเปล่าทำไมมาเป็นนมเย็นอ่ะ
คุณป้าไม่ได้สั่งน้ำเปล่าค่ะ ป้าบอกว่าน้ำเอาน้ำมาด้วย
อ่าโอเคโอเคถือว่าฉันผิด ราดหน้ายอดผักน่ากินเวอร์เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยใส่เห็ดรวมมาให้กินแบบนี้ก็พอจะรู้จักอยู่นะเห็ดหูหนูเห็ดฟางเห็ดเข็มทองแล้วก็เออช่างมันเถอะกินดีกว่า
รู้แค่เนี้ยทำเป็นมาพูดนะ แล้วอะไรต่อล่ะคะคุณป้า
ก็บอกว่าพูดแค่นี้พอ คนไทยต้องกินจัดจ้านหน่อย
แล้วคนที่อื่นล่ะคะต้องกินแบบไหน
เฮ้ยผิดนะเนี่ยข้อที่ห้าพูดจาไม่เข้าหู
สรุปหนูผิดทุกข้อเลยเหรอคะเนี่ย
ก็เออนะสิไปตามผู้จัดการมาคุยกับฉันฉันไม่ยอมหรอกนะมาต่อล้อต่อเถียงกับฉันแบบเนี้ย
อ้าวมีอะไรอ่ะคุณนิด
ป้าคนนี้คุยไม่รู้เรื่อง
น่ะน่ะน่ะผู้จัดการต้องเคลียร์ให้ฉันน่ะ
ครับได้ครับโอ้ยทำไมไปเถียงกับลูกค้าเล่าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าต้องใจเย็นๆเถียงกับลูกค้าไม่ชนะหรอกจะทำไม่งานอะไล่ออกซะดีมาก
ไล่เลย
ใจเย็นๆครับให้โอกาสเพื่อนผมอีกสักครั้งหนึ่ง
โอเค เห็นแก่ผู้จัดการนะ
ทำตัวดีๆนะถ้าลูกค้าคอมเพลนอีกครั้งหนึ่งโดน
รู้แล้วค่ะคุณผู้จัดการอ้วน
ผู้จัดการติน
กุ้งตัวเบ้อเริ่มเลย นมเย็นหวานน้ำตาลหรือหวานนมชิมก่อน
สรุปมันหวานอะไรคะ
น่าจะเป็นน้ำตาลนะ
หนูว่าไม่ใช่เป็นนม
โอ้โหเถียงลูกค้าอีกแล้วไม่ชอบเลย
หวานน้ำตาลค่ะหวานน้ำตาล
ใช่ไหมพี่บอกแล้วหวานน้ำตาล
พูดตามใจไปก่อนเดี๋ยวโดนไล่ออก
ตรงนี้ละ ตรงนี้ละ
แล้วหนูคิดเงินเลย
ครับ ราดหน้ายอดผักสี่สิบน้ำอีกสิบรวมกันเป็นห้าสิบบาทครับ
ไม่แพงไม่แพงถูกและดีห้าสิบอืมป้ามีพอดีเลยติ๊บวันหลังนะ
ครับขอบคุณครับ
อบรมมั่งนะพนักงานคนใหม่น่ะ
ต้องขอโทษนะครับวันนี้
ถ้าไม่ได้ผู้จัดการขอไว้นะป้าไม่ยอม
ขอบคุณมากครับ
เออแล้วพนักงานคนใหม่ใครอ่ะ
พูดถึงใครอ่ะ
เทนนิสเองรู้ไหม
ไม่รู้หรอก
เออเทนนิสเช็ดโต๊ะนั่นน่ะ
เฮ้ยทำไมมันกล้าใช้เองขนาดนี้อ่ะ
เพื่อนกันก็ต้องมีน้ำใจหน่อยสิ อุ้ยข้าทำไม
เทนนิสตัวปลอมตัวจริงมันจะขี้เกียจ
โอ้ยขยันแล้ว
ตินสั่งอาหารหน่อย
ไม่ต้องไม่ต้องสั่งกับข้า
นี่มันน่าสงสัย
กินอะไรว่ามาเลยวันนี้ขายราดหน้ายอดผักรวมเห็ด
จำไว้เลยนะออเดอร์นี้
ราดหน้าเส้นใหญ่ใส่ไก่ไม่ใส่หมูใส่กุ้งไม่ใส่หมึก
ใส่ผักมานิดหน่อย
อุ้ยอะไรเยอะแยะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสั่งกับตินก็ได้
อุ้ยอุ้ยจำได้จำได้เอาว่าไงงูพิษตัวที่สอง
เอลนัสเองไม่ใช่งูพิษ
คำนี้มีแต่ข้ากับเพื่อนข้าที่พูด
จำไว้เลยนะนางเป็ดเราจะสั่ง
สั่งอะไรไว้ดีโหจะได้ทีเดียว
สั่งราดหน้าหมี่กรอบชามหนึ่งเส้นข้างในกรอบข้างนอกนุ่ม
อุ้ยไปทอดเองเหอะเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอ
ไม่เป็นไรสั่งกระตินก็ได้
เออได้ได้ได้ข้างในกรอบข้างนอกนุ่มนะ
หรือว่ามันจะไม่มีตังค์มาสมัครเป็นพนักงานร้านติด
วิระดับนางเป็ดนะมีตังค์อยู่แล้ว
เชื่อข้าดิคบกับมันมานานรู้เลยแบบเนี้ยเงินหมด
คุณย่าครับห้าสิบบาทครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ เอ้ามีคนสั่งออเดอร์เหรอเทนนิส
เออใช่ เอาราดหน้าเส้นใหญ่หนึ่งชามค่ะใส่แค่ไก่กับกุ้งที่เหลือไม่ต้อง
ของแยมโรใช่ไหม
เอ้าคุณย่ารู้ได้ยังไงคะ
กินเรื่องมาก แค่นี้ใช่ไหม
มีอีกชามค่ะมีกรอบใส่ทุกอย่าง
เออ อย่างนี้ง่าย รอแป๊บ เดี๋ยวจัดให้ ไม่สั่งก็จะใส่ให้ กินผักซะมั่งแยมโล เอามารับไปถือดีๆนะ
อุ้ยช้าจริงๆเลยหิว
เออมาแล้วอย่าบ่น
ช้อนเครื่องปรุงก็ไม่หยิบจะผ่านทดสอบไหมเนี่ย
เฮ้ยเอ็งทำงานที่นี่เหรอ
เออบอกตรงๆก็ได้ไม่มีตังค์เว้ย
ก็ไม่ได้ว่าอะไรทำงานก็ดีอยู่แล้ว
แล้วเงินหมดได้ยังไง
ยังจะกล้าพูดกันอีกเหรอ
เอาช้อนมาให้กินเร็วๆเนี่ยบอกแล้วมันไม่มีตังค์
หยิบไปแล้วอ่ะช้อนจะให้ลูกค้าใช้มือหรือไง
อ่ะกินกันได้แล้ว
เครื่องปรุงด้วย หยิบไปให้ครบครบ
ข้าวจานเดียวใช้กันเลย
อือหือน่ากิน
หืมร้านตินนะน่าอร่อยทุกอย่างเลย
ตินกินได้ยังอ่ะ
อ๋อยังอ่ะยังไม่เสร็จงาน อีกแป๊บนึงอ่ะ
ยั่วยั่ว
ยั่วทำไม
โมโหหิวเลย
ก็เออดิ อร่อยไหมอ่ะ
ร่อยแรงร่อยแรง
เออเทนนิสไปกินข้าวเลยเดี๋ยวเราจัดการต่อเอง
ได้รอเวลานี้มานาน
เจ็บหลังอ่ะ
สงสัยมันจะหิว
สวัสดีครับคุณลุง
หนูมีอะไรกินบ้างอ่ะ
ราดหน้าครับ
มันก็เลอะหมดนะสิ
มันจะเลอะได้ยังไงราดหน้ามาใส่ไปในชามครับ
ราดหน้าต้องใส่ที่หน้าสิ
โอ้ยคุณลุงเข้าใจผิดอีกแล้ว ที่มาที่ไปนะเดี๋ยวจะบอกให้เขาใส่เส้นใส่หมูใส่ผักลงไปก่อนตามด้วยน้ำราดหน้าเนี่ยแหละครับที่มาที่ไปเป็นแบบนี้
อ๋อ
โอ้ยแล้วบอกว่าเป็นนักชิมไม่น่าเชื่อถือเลย
อยากลองดูคนขายมีความรู้ไหมเรื่องพวกนี้ลุงเข้าใจหมดแล้ว
อุ๊ยหมดชามและมิทราบว่านั่นกินหรือดมคะ
พูดเพื่ออะไรก็ไม่ทราบ
ก็ถามดูว่ากินหรือดม
ลุงกินเส้นอะไรดีครับ
เส้นหมี่มหาสมุทร
รู้จักแต่ทะเล
จะบอกให้เจ้าหนูนี่คือความรู้มหาสมุทรอ่ะมันจะกว้างกว่าทะเลมันก็จะแคบลงมา
อืมเป็นแบบนี้นี่เองแล้วสมุดอะครับ
ส่วนสมุดก็เอาไว้จดไง เฮ้ยตลกกูได้กำลังสอนนะเนี่ย
ก็แค่สงสัยมหาสมุทรแล้วตัดมหาออกไปมันจะเป็นว่าอะไรครับ
ก็แปลว่าสมุดไง
ก็ใช่ไงหนูพูดถูกแล้ว
เออ
ตลกหมูกระทะ
พาไปกินหน่อยดิอยากกินมากเลยชาบูก็ได้
หุยนี่ก็ห่วงแต่กินไม่ได้พาไปกินทั้งชาบูหมูกระทะนั่นแหละ
ทำงานแรกของกินมาน้ำตาจะไหล
ไม่เห็นจะทำอะไรเลยได้กินฟรีด้วยเหน็ดเหนื่อยดูสิเนี่ยเหงื่อชุ่มไปหมด
อ้าวแล้วทำไมยำโลกินไม่หมดอ่ะเฮ้ยชาวสวนกว่าจะปลูกผักขึ้นมามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะกินเข้าไป
เออรู้แล้ว
กินไปเลยนะเดี๋ยวจะไปฟ้องแม่เอง
โหดจริงๆ
อือหือทำงานแรกมาน่าจะอร่อยพ่อแม่รู้คงจะปลื้มน่าดู
คุณย่าครับขอคุณลุงเส้นหมี่ทุกอย่าง
อ่ะเจ้าหนูไปส่ง
ครับ
ถือดีๆนะครับ
ครับ คุณลุงครับได้แล้วครับ
อือหือน่ากินมาก นี่เหรอราดหน้ามหาสมุทร
ใช่ครับ
ตินเดี๋ยวคิดเงินเลย
เออได้ได้เพื่อนรอแป๊บ
หนวดดูซิเด้งไหมสงสัยหนวดจากปลาหมึกน้ำลึกแน่เลย อืมใช่ด้วยปลาหมึกจากอ่าวไทย ความลึกสองร้อยเมตรจากพื้นผิวทะเล
ตินคิดเงินไวๆอะไรก็ไม่รู้
เยมโลสามสิบราดหน้าเด็กโบนัสสี่สิบราดหน้าผู้ใหญ่
เฮ้ยค่าโตแล้วนะคิดสี่สิบไปเลย
ไม่ได้คิดประมาณนี้
ก็ดูดิเองสั่งเหมือนเด็กเลย
เอออยากจ่ายสี่สิบก็ช่างมันติน
อีกสิบบาทเอาไหมค่ะนางเป็ด
อ่ะนี่อืมไม่ต้องทอนนะเอาน้ำอีกแก้วหนึ่ง
แล้วของเราอ่ะคิดเร็วๆ
ราดหน้าสี่สิบนะสิบบาทห้าสิบบาท
อันนี้ห้าสิบ
ยำโลรอนะแป๊บนึงนะ
อืม
ที่นี่ใช้กุ้งกุลาร้องไห้ด้วยเหรอ
อุ้ยเขามีแต่ทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ยแหละกุ้งกุลาร้องไห้
จะไปเอาอะไรกับนักชิมมั่วซั่วในตำนานเล่า
อ่ะยำโลน้ำ
ขอบใจ
ใช่แน่นอนกุ้งกุลาร้องไห้นมเย็นรสชาติเป็นยังไง หวานปลาล่อมปลาแล่มใส่นมสดนมข้นแล้วก็น้ำตาลน้ำหวานซื้อที่เซเว่นแน่นอนชัวร์แบบนี้
ไปเถอะพวกเรายิ่งฟังยิ่งเลอะเทอะ
เอ้าจะไปกันแล้วเหรอเทนนิสยังทำงานไม่เสร็จเลย
หนูเห็ดหลินจือกล้าใช้ของแพงเลยเหรอ
ไม่ใช่ครับเห็ดหูหนู
เฮ้ยอย่ามาเถียงนักกิน
อะไร
สนุกไหมครับเพื่อนๆหนังสั้นภาษาตอน
ขายราดหน้ายอดผักรวมเห็ดสู้ชีวิต
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ค่าจ้างของเด็กฝึกงานคืออะไร
ถ้ารู้คำตอบแล้วคอมเมนต์
เลย